ท่านกัลยาณมิตรผู้มีบุญทั้งหลาย โครงการอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด ในวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 11 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ในวันนี้นั้น มีโยมพินโยมหัดไทย มาจากจังหวัดราชบุรี เอาผักสด เอาของต่างๆ เอามาถวาย แต่ของแปลกอย่างหนึ่ง ยอดมะพร้าว ยอดมะพร้าวนี่หายากนะ มะพร้าวต้นหนึ่งมันมียอด ยอดเดียวเท่านั้นนะ แต่ยอดมะพร้าวนี่มันหาฉันยาก นอกจากต้นไม้มันตาย เขาจึงเอายอดมา เอายอดอ่อนมา หั่นอย่างดีเหมือนหน่อไม้อะ อร่อยมากเลยนะ วันนี้ท่านเจ้าภาพร้านโรมแฟชั่น เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหาร นอกจากมีแกงหน่อไม้แล้ว แกงยอดมะพร้าวแล้ว แล้วก็ยังมีหมูมะระยัดไส้อีกด้วย โอ้ หายาก แต่คนโบราณชอบ คนอายุมากชอบ เพราะว่ามะระขม โบราณบอกของขม ชอบของขม คนแก่ๆ ชอบ ดังกล่าวแล้ว ขออนุโมทนาสาธุการกับร้านโรมแฟชั่น มีคุณหมียง แซ่เบ๊ คุณวราพร สุรวีรธรรม นอกจากนี้คุณกิตติมา สุรวีรธรรม และคุณวรวรรณ แซ่เบ๊ ร่วมเป็นเจ้าภาพ ต้องขออนุโมทนาสาธุเจ้าภาพดังกล่าว ซึ่งเจ้าภาพนั้นรักเคารพผูกพันกับวัดไตรมิตรวิทยารามมาช้านาน ขอบุญกุศลจงดลบันดาลให้กับท่านผู้มีอายุเยอะอายุมาก แข็งแรงตามลำดับ สิทธิมัตถุ สิทธิมัตถุ อิทังพลัง เอตัสมิง รัตนัสมิง สัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวัง ขอสิ่งที่ต้องการ ขอสิ่งที่ปรารถนา จงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ